มันนี้มันมันมันนี้ตัดชม
อ่าตะตุ้ยคักเลยท่านผู้ชมนะ
มันมันมันนี้นะ
หน่อไม้บงตุ้ยวันนี้คัก
อืม
ยากเลยเนาะ
มันแล้ว
สองหน่อเลยบ่ อ่าตัวคักเลย สุดยอดเลยหน่อไม้มัน
สับไทยมาแล้วหมันนะมันนี่นะ โอ้แต่ไม่น่าเพิ่มเป็น เอาเงี้ยวๆเลยนะเฮ้ย เอาบองมัน ไปไป เออโอเคเขาจะน้ำหายน้ำเขาเสื้อเขาไหม เขาเข้ากิน
บรรยากาศทางหน้าท่านผู้ชม
ผู้ของฝั่งเขาจะหลายเนาะ
คือผู้ของฟังกันหลายสบายดี สบายดีท่านผู้ชม
สบายดี
สวัสดีเด้อ
สบายดี
ตอนนี้ พวกเราทั้งสามคนกำลังเดินทาง เข้าป่าหน่อไม้เนาะ
เข้าป่าหาหน่อไม้บง
วันนี้มาหาหน่อไม้บงท่านผู้ชมเอ้ย หาอยู่หากินคือเก่าพวกพ่อกับพวกเฮาคือเก่าเนาะจังได้กับฝากพี่ฝากน้องฝากไลค์ฝากแชร์ให้เด้อฝากกดติดตาม
ทีมงานสายนอ
บรรยากาศมื้อนี้ท่านผู้ชม
ไปหาหน่อไม้
บ้านบ่าวจอย บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ ไปเข้าป่า เอาคือเก่า
หาหน่อไม้ งานของเราเก่าเนาะทีมงานสายนอ
เราชิดกันลายข้างหลังมันเนาะ
มันคนลายเขาน่ะเขาหาหน่อไม้ก่อนเพื่อมันจะได้หลายก็มุ่ง เขาชิเมื่อป้าเรา
นี่ก็เนาะทีมงานจอยบ่าวลาวพวกคนกำลังขุดหน่อไม้อยู่เนาะ
เต็มกระพ้ามันเนี่ยจังมือท่านผู้ชม
มื้อนี้เพิ่นจัดหนักว่าสิเอาหลายเต็มกระพ้าเพิ่นว่าได้ถ้าบ่เต็มบ่กลับเพิ่นว่ามื้อนี้ จังหวะคือสิได้คือสิมานหรือบ่ได้บ่มานก็มาเบิ่งนำกันเนาะ
มันมันสับไทย
ท่านผู้ชม จากหนอเฮ้ย
สองสี่หกโน่พี่หกโน่ที่หกอยู่พี่
หนอที่หกอยู่พี่
อยู่ไกลกันเลย
คักเนาะ อ่าต่อ
กระดิกกระโดดเนาะ
หนอมันหนอใหญ่เลยเนาะเฮ้ย
อืมเด้ โอ้ถุงก็
หนอตุ้ย คักแล้วเกิดแบบนี้เนาะ โอ้ตัวพวกนี้ เลิกนะเฮ้ยเออ นอนเป็นไงนะ
มันง่ายโซ่ไม่ได้เด้อ ง่ายก็
ง่าย ง่ายไปใกล้ใช่บ่
มัน สิบ่ได้
อ้าตะ นอนตุ้ยเนาะ จักนอนละสี่แล้วบ่
ห้า
หาเนาะ
หกตัวนี้
หกตัวนี้ท่านผู้ชม เราได้บ่ตัวนี้ นอนนี่ก็งามเลยเว้ย คัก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 
อืม
อืม
คักเลยนะเฮ้ย
สุดยอดสุดยอด
มืดฝนมาแล้วเด้
จะได้ฝนห้ามอีกนี่
โอ้ยจะว่านั่นด้วย
บ่ได้เอาธงมาทำบ่
เสียงเฮ้ย
นี่แหละ
เสียงลมเสียงฝน เหงาหมดแล้วนุ้ย เหงาหมดแล้ว เห็นแล้วนะ เนาะมาใหม่ เหงาหมดเลย ปั๊บความโอ้เห็นแล้วแป่นไปเอาตัวนั้นก็เฮ้ย
ไปต่อเลย ไกลบ่
น่าจะคิด เห็นแต่ป่ายมัน
โอ้ก็สิตุยเนาะ อ่าตะ สับคักเลย
คักดีนะ
ปาตะตุยไง
งามงาม
เออ สุดเย็กแล้วหน่อไม้บงสำนี้เนาะ
ได้ฉันนี้หมดเหงาหมดแล้ว
อุ้ยใครมาหาเด้
อืมงามน้อย อืมมันนี้มันมันมันนี้ตัดจม
อ่าตะตุยคักเลยท่านผู้ชมนะ
มันมันมันนี่นะ
หน่อไม้บงตุ้ยวันนี้ค่ะ
อืม
ยากเลยเนาะ
มันแล้วมันแล้วมันนี่นะ ไปไปไปเราหาอีก เดี๋ยวนี้ คนไม่ได้มาหาบ่ เนาะ
สองหน่อเลยบ่ อ่าตัวคักเลย สุดยอดเลยหน่อไม้มัน
สาวไทยมาแล้วหมันนะมันนี่นะ
หน่อไม้บงงามๆทั้งนั้น เมื่อวานนี่ก็หน่อไม้ไผ่ก็มีหน่องาม
หมันหมันมัน
มันนี่ก็หน่อไม้บงอีก
ไปไป โอ้แต่ไม่น่าเพิ่มขึ้น เอาเงี้ยวๆเลยเนาะเฮ้ย เอาบองมัน ไปไป ไหม งามเลย เงาหอยก่อนนะกระป๋อ
เป็นแล้วจังหวะนะ
ไปไปเงาเลย
ต่อเลยต่อเลย
อ่อนเด้
ขึ้นมาทางล่างค่อยพี่เจ้านะ
หลังบ่
อืม
งาม
หน่อไม้บงท่านผู้ชมบ่บ้านท่านผู้ชมก็มีคือกันบ่ หน่อไม้บง หลังบ้านก็บ่มีเด้เนาะหลังจังหวัดก็ หน่อไม้บง หน่อไม้บงหน่อไม้ไร่หน่อไม้ไร่ประมาณอีกสองเดือนเนาะ
อืมฝนยังมีตกหลาย
เออฝนตกหลายเพิ่นจะได้ออก ไป
ไปไปลงลุมพุ่นมัน
หาหน่อไม้ไปหาหน่อไม้มาท่านผู้ชม มาพ่อหางนก นี่ มีไข่หน่วยหนึ่งเนาะ <laughs> เป็นตะแพงแต่หังนะ หางเห็ดหังต่ำๆหนึ่งท่านผู้ชม นะชาวไทยเพิ่นกำลังซับหน่อไม้ มาจอยเลยบ่จอยเลยถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ไข่กันน้อยๆเนาะ อาจจะหังนก สังนกกระจิบป่ะ ปลามันไว้นะครับ
งาม ไม่สามหน่อเลยป่ะจ้อย
เออ
โอ้นี่เนาะ ก็เห็นแต่ตัวนี้ด้วยคนนะ
ยังว่ามาพี่เอิญมาพี่
อ้าวพูดว่า เอกก็เลาะไปไผ่ไปมัน เห็นแล้วก็เอิ้นกัน
นอนอตุ้ยนะฮะนอที่สี่อยู่เทิงพุ่น
ใช่
เดี๋ยวนะ พูนเทิงตัวนั้นพุ่นโอ้โห
เห็นเลยเนี่ย ป้าสีนกฮ้อง นกโกดเด่นนะ
อืมมันจะนอนตุ้ยเนาะ
อืม
ยุงกัดมือ ตัวนั้นเด้วางบ่
ยุ่งกัน จะได้
เด้นั่นอย่าไปถึง
นี่
มามีวิกนะเออเด้เด้
เออบ่เห็นบ่เห็น ไปบ่เห็น
อืม ว้าเต็มกำมือเนาะ
งามงามงาม
ไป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  ลักษณะป่า
ป่าก็หลายเลย
ป่าน้ำไม่บงกับประมาณนี้เนาะมันบ่หกมาได้แฮะ
อืม
มันแบบเป็นเหล้าเก่านะ เราแต่ปีแตะกอนเขาทางให้ ทางแล้วก็จูดเห็ดปลูกเขาให้ ปีต่อมาเขาก็ปะสองปี เขาก็
อืม ยอดเลยงามเลย
มันคักมันคัก
โอ้ยคักดิสับหน่อไม้บงมัน หวด
คือสิตุ้ยเนาะ อ่าต้องบาทเดียว โอ้คักหลายคักหลาย บาทเดียวเลยบ่เฮ้ย
<laughs> คิดปุ่นเลย
มันฝนลงเม็ดเลยบ่
เออ
ห่วย
ลงเรียนมาแล้ว เอาได้ได้ได้
เอ๋อมันยังอยู่เลย
เออ
จะพาไปหักมัน
เอาไปหักแล้วมันจะฮะ
ฮึ
กองคนขี้กระโดดเลย นี่
ปัดนะขี้ดินว่าจะถิ่มเขาก็ตาย
ที่มันจึงมันจึงนัก
ได้ได้สาวไทย ได้
มา
เต็มแล้วบ่
มันอยู่มันอยู่
นี่ท่านผู้ชมใกล้
เต็มแล้วใกล้แล้ว
ใกล้สิเต็มแล้วเนาะ หายจักหน่อยก็เต็มแล้วนี่เนาะ
อืม ไป
เฮาก็ สิหาต่อบ่หรือว่าสิจบคลิปก่อน
จบคลิปเถอะ
จบคลิปก่อนเนาะแล้วหาเติมอีก
หาตื้ออีก
เพราะว่าคลิปมันสิยาวเกินเด้ โอเคเนาะขอขอบใจสำหรับการติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สบายดีท่านผู้ชมไปแล้วเฮาสิได้หาต่อเล็กน้อยแล้วก็เมื่อ
ต่ออีกก้อนที่เต็มก้อน
ย่านฝนตกแน่แบตโทรศัพท์ก็สิหมดแน่ท่านผู้ชมบ่ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ เต็มแล้วเฮา
ก็จะเต็มกับผ้า
มาพบมาพ่อเขายังแม่ฮักกันมา
นี่
ใช่เจ้าหาทางใด
เขาบ่จังหาเชิงของกินนี่นะ
โอ้
บ่สิเฮามีแตลอดมันนี่
เออก็นั่นแหละชุมเจ้าอยู่เทิง
นั่น
เออ
นี่
ได้ยินเสียงอยู่
หลายตืบ
แม่นบ่เสียงเรา
ก็นั้นเสียงเขาคือคนลาว เสียงว่าวกันนะแต่มันได้ยินง้อยๆ
ที่ช่องรถนี่แหละค่อยมักหายมันไปจ้า ไปหลอกคุณอีกไป
มีแต่ปลาตัวนี้แล้วบัดนี้
เออไป
ไป เราไปนี่แหละ
ไปพร้อมกันกับบ่เนาะออกพร้อมกันแต่เช้านี่เสือเออ
อ้าว
เราไปดอง
เออ
มันไปดองอยู่ว่ะจมมันเดือไปดองอยู่กับพ่อแห้งแล้ว
<laughs>
ได้ไปหับอ่ะ
อยากเป็นเลย
ออกตะปากันท่านผู้ชม โอ้หน่อไม้ หนักเลย หนักเลยท่านผู้ชม ออกตะปาทาน สาวผู้ไทยก่อน สาวผู้ไทยยังงั้น พาเขาเบาซิดกับแม่ เขาเลาะ เขาเลาะหาตื่มก่อนบาจอยออกมาก่อน ออกมาถ่ายอยู่นอกก่อน กำลังสีอองเปลี่ยนสาวผู้ไทยแพงสาวผู้ไทย แพงเพิ่นแล้วก็เลยอองเปลี่ยนเพิ่น บ่ธรรมดาเลยความหนักอยู่เด้อ ประมาณอยู่สามสิบกิโล จับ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 